สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ริมหาดนะครับผมนะ ที่เล่นอื่นๆก็มีเยอะแยะไปเล่นนะครับผม นะ
โอ้โห
นี่ต้องโชว์ซะหน่อย อ่านะก็เวลารออาหารนะครับก็ <sighs> มาเอามามาโอเคโอเค เอาให้หัวร้อนก่อน
Call of Duty อ่ะ
เอา Call of Duty Call of Duty เอาจริงปะเนี่ย
เอาจริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
รักน้ำรักปลา
เฮ้ยมีฮอ มีฮอด้วย มีฮอ
เออ รีบรีบฟาร์มรีบหนีรีบฟาร์มรีบหนีเอาเอาสีม่วงปุ๊บค่อยหนีนะ
กูเข้าบ้านส้มนะ
ดูดูดีๆด้วย มันอยู่ใกล้ๆก็จัดสิครับ อ่าแย่งบ้านเดียวกันเด็กอ่ากูเสียสละ
ฮออะฮอ
ฮออะไรเหี้ย
ฮออยู่นี่
เออ กูได้เกาะสามแล้วนะ เจอไข่ยิงไข่นะเว้ยของ drop ไข่นะ ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
เออได้ยินได้ยิน
ตอบว่าเออเอาหน่อย
ไข่อะไรวะ
ไข่รูปรูปไข่อ่ะมันจะ drop item
ไม่มีคนยิงกันอ่ะ ไม่ยิงกันตรงไหนอ่ะ
ไหน
เฮ้ย
อะไรอะไรให้เจอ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 
เฮ้ยมันปล่อยซอมบี้ ตั้มซอมบี้อยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ยินเสียงเท้าได้ยินเสียงเท้า
ตายแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเท้าอยู่แถวๆเนี้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนโดนตายตาย
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหน้าบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เฮ้ยนั่นอีกตัว มันต้องกดอะไรก่อนวะเจ๊
ฮะ
รอเพื่อนร่วมทีมสแกน dog tag อะไรเนี่ย คือมึงมึงต้องไอ้นี่ก่อนเปล่า
เออเดี๋ยว
ก็
เออเดี๋ยวมึงอยู่ไหนวะ
ต้องกดอะไรก่อนเปล่าเจ๊
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยมีได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถ
มึงกดอ๋อ
เฮ้ยได้ยินเสียงรถ
กูกดแล้ว อ่ะเดี๋ยวมึง
นี่ไง เอาหนีรอดรอดมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาปืนก่อน
เฮ้ยมันมันกำลังจะบินหนีเพื่อนเพื่อนมันมาเพื่อนมันมา เฮ้ยเห็นปะเนี่ยเพื่อนมันมาเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยคนแน่เลยเหี้ยมันมันกำลังจะบินหนีอยู่แล้วเมื่อกี้
อันนี้คืออะไรวะ
ก็จะบินไงเดี๋ยวบินให้ดูเดี๋ยวบินให้ดู เอ้าเออกูไม่มี skill นี่หว่าที่มันจะลอยขึ้นบนฟ้า ได้ปืนปะ
ได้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 ปืน
ได้
อยู่ไหนวะ
ได้เกาะสามกันยังเนี่ย
ยัง
มาเอาดิฝั่งนู้นอ่ะมันจะมีบันไดอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ตรงไหนวะ
ฝั่งนู้นอ่ะมันจะมีทางขึ้นบันไดอ่ะ มีเกาะสามอยู่ อย่าเพิ่งดิวงยังไม่บีบเลย นั่นไงนั่นไงนั่นไงหนึ่งหนึ่งหกเก้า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  หนึ่งหกเก้ามีมีคนนึง ยิงยิงยิงกันอยู่ยิงยิงกันอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
แต่ตรงตรงรถเห็นป่ะรถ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 ที่กูยืนอยู่เนี่ย
รถ
นี่ตรงที่กูยืนอยู่เนี่ยบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ย หนึ่งเก้าหกเนี่ยที่มันมีสลิงสร้อยห้อยลงไปเนี่ย
มันอยู่ข้างล่างเปล่ากูอยู่ในอาคารอ่ะ
อยู่ในอาคารเหรอ
กูเลขสามอ่ะกูเลขสาม อยู่ข้างนอกเนี่ยมีตัวหนึ่ง
ตอนนี้กูอยู่ในอาคารกัน
ไปทำไมมันก็ของเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ เก็บอะไรอีกอะ
ไล่ฟาร์มไปเรื่อยแหละ
โอ้โห
กูลงมาข้างล่างละเดี๋ยวกูไปดูให้
มึงจะไปทำไมเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบน
มึงก็
มันจะได้ไม่
ขับฮอมารับกูดิ
เออ โอ้นู่นมันบินมัน นั่นน่ะมันมันกำลังแอบ
อยู่ตรงไหนเนี่ยกูลงถึงมึงเห็นกูไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างนอกเลยเห็นไหมเนี่ย
มึงยิงมันอยู่เหรอ
เออยิงไม่โดนเลยเนี่ยมันวิ่งอยู่เนี่ย
ไหนวะ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว ได้ละ ไม่รู้บอทหรือคน ถ้าจะเป็นคนแล้วให้มันมันมันแอบบังเกอร์ด้วยเมื่อกี้ ก่อนจะวิ่งหนีมา โอ้โหอยู่ข้างล่างเลยเหรอวะ
เฮ้ยเจอคน
ไหนไหนเลขอะไรเลขอะไรมึงก็บอกด้วยดิ มึงมึงเลขอะไรมึงก็บอกดิไปเลขสองอะไรเงี้ย
ตายละตายละ
โทรศัพท์เริ่มร้อนละ อัดไปด้วย เล่นไปด้วย
เฮ้ยวงมันหนีมันหนีเราไปแล้ว
นะ
mark ให้หน่อย mark ให้หน่อยกู ไอ้นั่นมันบังว่ะจอ
พวกกูดิ
กูได้ยินเสียงเท้าอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย มามามาอยู่ข้างล่างใช่ไหมอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยมันอยู่ในอาคารมันอยู่ในอาคาร
เอออย่าไปสนใจอย่าไปสนใจไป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  กูลงมารับเร็ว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 ออกมาข้างนอกตึกออกมานอกตึก
ออกมาแล้ว
ตรงสลิงอ่ะ มาดิมาดิมาดิเร็ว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 
ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา
go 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 go
ไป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 
ปล่อยแม่งไปให้มันงงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีรถถัง
เฮ้ยรถถังว่ะ
หุยโหใครเตรียมจรวดมาปะเนี่ย
เฮ้ยแต่กูกูจะเก็บจรวดมา
เก็บมาใช่ไหมเก็บมาแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมยิงฮะ
ลงลงที่ดีๆนะ
คุมคุมคุมตึกนี้ก่อนดิเหี้ยจุดยุทธศาสตร์เลยนะตึกเนี้ย เดี๋ยวกูไปสอย sniper ก่อนเดี๋ยวกูขึ้นไปเป็น sniper
เหลือยี่สิบสามคน
อยู่ในตึกนะอยู่ในตึกนะอยู่ในตึกก่อนก่อนนะ เดี๋ยวดูให้ มันออกจากรถถังแล้วเหรอ
เออมันไม่อยู่แล้ว
ไม่เห็นเลยวะเหลือยี่สิบสองคน จะจะขยับไปอยู่ในจะไอ้ กลางวงว่าเฮ้ยนั่นเฮลิคอปเตอร์เห็นปะ สองหกเจ็ดสองหกเจ็ดมันมันมันจะเอา airdrop airdrop มันลงแล้วมันลงแล้ว อ้าวตายเฮีย
ใครตาย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ยิงได้สัตว์มันลงฮอปุ๊บมันกระโดดไงตายพอดีเลย
มันอยู่ข้างๆเราอ่ะ
เฮ้ยมีมีคนมีคน
เหมือนมันอยู่
มีมีมีเท้ามีเท้ามีเท้า
เออมีมีเท้าอยู่ข้างๆเรา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เฮ้ยมันเปิดแล้ว
เฮ้ยไอ้เก่งมึงจะอุ้ยกูโดนยิงกูโดนยิง
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เก่งไปไหนบอกให้จุดยุทธศาสตร์นี่ก่อน
นี่ไงลงมาดูเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้ยเฮีย
ทำไมมึงตายเหรอ
เกือบมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ข้างบนไหนอ่ะ
บนภูเขาเจ็ดห้าเจ็ดห้า เจ็ดห้าเป็นคนเป็นคนเล่นเป็นคนเล่น
โอ้ยกูแอบอยู่ตรงฮอเนี่ย
ตามอยู่นะนะเผื่อเผื่อเผื่อกูแพ้เผื่อเผื่อกูส
เออเออ ใครเปิดประตูนี่ตายหมด
ไนแพ้
บอกเลย
เผื่อกูสไนแพ้มัน มันอยู่ข้างบนอ่ะ เก่งพร้อมปะ ยิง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 เดี๋ยวกูจะวิ่งไปหามัน
กูกำลัง
เฮ้ยมันโดนแล้ว เห็นยังเห็นยังกูวิ่งกูกำลังวิ่งไปเนี่ย
กูตามมึงไปอยู่เนี่ย
ไม่ต้องตามขู่ไว้ดิขู่ไว้
ไปมีคนขับรถมา เดินขับรถไปหามึงแล้วเดี๋ยวกูช่วย
โอ้ยเฮียเอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปนึงไปนึง
กูล่วงแล้วกูล่วงแล้ว เฮ้ยมันมันรอมันรออยู่นะมันรออยู่นะ
ไหนอะ
สองคนสองคน
ข้างหน้ากูเพียบ
เฮ้ยข้างบนมึงข้างบนหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวดิ
โอ้ย
หิวหิวหิวไอ้เหี้ย
กูโดนยิงอยู่
ตายแล้ว
ตายเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ยกูกำลังฮิวอยู่
โอ้ยเหี้ยเหลือกูคนเดียว
ยิงยิงมันดิ
จุดยุทธศาสตร์มันต้องไปไหนอันนั้นแหละเพื่อชัยชนะ เกือบ work แล้วกูบอกแล้วมึงอ่ะไปว่ายน้ำอยู่ไหนมา เนี่ยยืนเนี่ยเฝ้าเนี้ยไปกูอยู่ข้างบนไงกูโดนสอยเมื่อกี้
แล้วไปยิงอีกตัวหนึ่งมา
เนี่ยเฝ้าดูแลสองคนกูจะไปอยู่ข้างในแล้วซุ่มยิง
มันขึ้นข้างบนได้ป่าวะ
ได้ ไอ้แต่มันไม่ไม่มีใครเล่นนินจาหรอกขึ้นไม่ได้หรอก แต่ระวังมันปาระเบิดมาแล้วมึงไปอยู่ชั้นสองดิ มันเปิดมาจะได้ยิงเลยเออ เอาแล้วไงครับผมวัดใจแล้วครับ
โอ้โห
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังไม่ต้องออก
ห้าคน ถึงว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
<laughs>
ไม่ใกล้แล้วว่ะ
เกี่ยวกูว่ามันใช่แล้วแหละ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
แน่จะยอมตายแบบไม่ไปสู้ หรือว่าออกไปบู๊
มันจะต้องออกไปบูแล้ว
เฮ้ยมันมันสามารถขึ้นข้างบนได้นะ ข้างบนอ่ะเออแล้วก็ลองลองมองมองยิงพวกมันดู อยู่ไหนนี่มีประตูอยู่ฝั่งนู้นประตูมันมีประตูอยู่ นู่นนู่นนู่นมันอยู่ในบนเขาบนเขาบนเขา ไม่ทัน อ่าได้ที่สาม บอกเลยมันตี้มัน <laughs> โอเคครับผมนะ นึกว่าจะชนะอันดับหนึ่งนะครับผมก็เสียดาย